หมูมูนะครับ นอนให้ โทนี่ ดื่มนมนะครับ โตเร็วนะครับ กินแล้วก็นอน สบายปานหมู ดูท่ามันกินนมครับ ดูท่าโทนี่นะครับ สบายใจครับ หมูบอกรำคาญแล้ว หมูบอกไม่ให้กินแล้ว หมูปิดเต้าแล้ว หมูบอกพอแล้วลูก อ้อนแม่ดูอ้อนแม่ครับอ้อนแม่นะครับ โทนี่อ้อนแม่นะครับขอกินนมหน่อยแม่ หมูยังไม่อิ่มเลย โทน โทนมานี่ โทน โทนมานี่ โทน โทนบอกยังไม่อิ่มเลยครับ อันนี้ผู้ตรวจนะครับ ผู้ตรวจความเรียบร้อยครับ ผู้ตรวจคอกนะครับ มาดูคอกนี้ครับ ดูคอก คำตันนะครับ ดูลูกของคำตันนะครับ อันนี้ก็โตเร็วเหมือนกันครับ ออก13 มีนานะครับ อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ วัยกำลังกินกำลังนอนนะครับ สบายปานหมูกินแล้วก็นอนนะครับ มาเยี่ยม แพนด้าครับ มาเยี่ยมแพนด้านะครับ แต่ตัวอิจฉาครับ <laughs> ตัวอิจฉา คุณถอยมา ตัวอิจฉานะครับ เชื่องนะครับ น่ารักแพนด้า แพนด้านี่น่ารักนะครับ เรียกได้ครับ มาพามาชมฟาร์มนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ นี่ทองดำครับ ทองดำก็นอนสบายครับ ไม่สนใจใครเลย ตามเลย ดูทองแดงครับ ทองแดงก็ รอคลอดนะครับ ร้อนเหรอ แดงมานี่ นี่ ลุก ลุกเร็ว ฮะ มานี่เร็ว เร็ว ลุกมา แรง เร็ว ตอนนี้ดูท่าแล้วก็น่าจะ ใกล้แล้วนะครับ มาลุ้นกันว่ากับ วาสนานะครับ วาสนาใครจะคลอดก่อนกันนะครับ อันนี้ก็สงสัยอยู่ว่า ท้องจริงนะครับ ตอนซื้อมาบอกท้องนะครับ ดูทองแดงเหนื่อย หนักท้อง มาชมฟาร์มตอนกลางคืนนะครับ บรรยากาศ คำตันนะครับ นี้ มูมูกับลูกโทนนะครับ อีโทนี่นะครับ กับอีตัวนี้ครับ ยังไม่มีชื่อนะครับ ยังคิดไม่ออกครับ แต่มันขี้ตกใจครับตัวนี้ น่าจะ อีนกตื่น นี่ครับวาสนาก็ พร้อม พร้อมมาก พร้อมทอดแล้ว ใกล้แล้ว คงไม่เกิน 3-4 วันนี้นะครับ มะตูมกับ แม่มะลินะครับ มะตูมนี่ก็โตเร็วนะครับ เกือบเท่าโทนี่แล้วนะครับ คลอดเกือบพร้อมๆกัน 2-3 วันนะ แต่โทนี่คลอดก่อนนะครับ อันนี้คือ อีกสองตัวที่มาเริ่มแรกนะครับเนี่ย ไม่โตเลยครับ โตช้ามากครับ โตช้ามาก เป็นพี่น้องกันนะครับ มาเริ่มแรก แล้วก็ตามด้วยมีมะลิ วาสนานะครับ แล้วก็แพนด้านะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันแรกๆ นี่ตัวผู้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยโตนะครับ ซื้อมา 1,300 นะครับ พร้อมมีคำตันนะครับ นี่ก็บรรยากาศฟาร์มนะครับ นี่ก็พ่อพันธุ์นะครับ ครั้งเดียวครับตัวนี้ ยังไร้ชื่อเหมือนกันนะครับ ขอคิดก่อนนะครับ แต่มันอีมึนนะครับ มึน ไอ้มึนตัวนี้ พังคอกมาหลายคอกแล้ว ไม่ค่อยเห็นหน้ามันนะ มันมืดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศฟาร์มหมูป่า ป.เชาวี่นะครับ โปรเจกต์แรกนะครับ 10 แม่พันธุ์นะครับ ก็ได้แล้วแปดนะครับ อีกสองก็อีกสองตัวแล้วนะครับ แต่ยังไม่โต ยังไม่พร้อมผสมพันธุ์นะ เดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ